สวัสดีครับ ผลจากการไม่ยอมจำนนกับปัญหา และปฏิรูปวิธีคิดวิธีการนำไปสู่การทบทวนและการตั้งคำถามเรื่อยมาทำให้ชาวเวฬุวันได้ข้อสรุปที่ตรงกันครับว่า หากจะแก้ปัญหาแบบเบ็ดเสร็จ และชาวบ้านมีอำนาจในการต่อรองที่เป็นธรรม ไม่ตกอยู่ในฐานะผู้เสียเปรียบ และเสียโอกาสอีกต่อไปคำตอบสุดท้ายคือการตั้งโรงสีเอง และนี่คือโรงสีชุมชนบ้านเวฬุวัน โรงสีของชาวบ้านที่เกิดจากพลังชุมชน และพลังปฏิรูปครับ วิกฤตธรรมชาติยังทำความเข้าใจได้ แต่วิกฤตที่ชาวบ้านเวฬุวันหมดความอดทนเมื่อปี 2543 ก็คือข้าวเปลือกหอมมะลิขายได้ราคาต่ำกว่าความเป็นจริง หลายครั้งที่ต้องเสียค่าขนส่งข้าวเปลือกเข้าโรงสี แต่ถูกปฏิเสธ และบ่อยครั้งถูกกดราคาจากความชื้น
เริ่มจัดตั้งเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2547 โรงสีชุมชนเกิดขึ้นมาเนี่ยจากพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
ปัญหาที่เกิดก็คือชาวบ้านนี่ไม่มีลานตาก
อืม
พอไม่มีลานตาก ชาวบ้านก็จะเป็นจะต้องไปขายให้กับโรงสีในตัวเมืองหรือที่อำเภอ ที่สำคัญก็คือชาวบ้านเนี่ยเสียเปรียบกับพ่อค้า
อืม
ก็ตรงเนี้ยเลยจุดประเด็นที่เกิดโรงสี ถามว่าเกิดโรงสีแล้วชาวบ้านได้อะไรนะหนึ่งตรงเนี้ยซึ่งเป็นจุดรวบรวมของข้าวเพื่อพยุงราคาให้กับพี่น้องของเรา ส่วนหนึ่งชาวบ้านที่เนี่ยเมื่อข้าวขายไปแล้วเนี่ยชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อข้าวตลาดพี่น้องเราเนี่ยเมื่อมีโรงสีแล้วก็จะต้อง ซื้อข้าวเรา
อย่างกับชาวบ้านหมู่อื่นๆเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อว่าของเราจะเกิดอย่างนี้ได้ คณะกรรมการทั้งหมดเนี่ยคือแบบมีความไว้วางใจกันทั้งสิ้นเลยนะครับถ้าไม่ไว้วางใจกันเนี่ยมันพวกเราเนี่ยจะมาถึงนี้ไม่ได้
ครับ อืม
เพราะว่าจุดสูงสุดมันเคยอยู่ตรงนี้แหละครับ
ครับ
แต่ปีนี้จะมันดูแล้วว่าโรงสีเราก็คงจะปลอดหนี้แหละ การที่เอาข้าวไปขายลำบากบางคนก็ถูกโกงพอเราเอามาขายปุ๊บเนี่ยมันจะเชื่อมั่นเลยครับว่าใครเอาข้าวมาลงสีเวฬุวันเนี่ยนอนตาหลับ
อืม
ไม่มีการระแวงเรียกว่าเฮ้ยขึ้นกูจะสูญข้าวจะหายไม่มี
สิ่งที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของชาวเวฬุวันแล้วก็อีกหลายหมู่บ้านในชุมชนตำบลวังบ่อแห่งนี้เป็นผลพวงมาจากการลุกขึ้นมาจัดการกับปัญหาของพวกเขาโดยไม่ต้องรอการช่วยเหลือจากทางภาครัฐหรือว่าองค์กรภายนอกสวัสดีครับ